Hi guys, welcome back to our fun English lesson. Today I have the video for you about the conjunction ก็คือคำเชื่อมนั่นเองนะคะ conjunction. Today we will learn about the word and, or, but and because นะคะ ว่าคำเชื่อมเหล่านี้ค่ะ and, but, or, because เหล่านี้นะ จะมาใช้เชื่อมประโยคได้อย่างไรอ่า If you guys are ready, then let's get started. ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยจ้า First of all, let's see. Today our conjunction will be about and, but, or, and because. Okay, first, please listen to the
Listen and read.
to the video, the short video here.
Conjunctions
อ่า conjunction
and, but.
ก็คือคำเชื่อมนั่นเองนะ ลูก
We use conjunctions to connect two ideas together. I like skiing and ice skating.
อ่าเขาบอกว่า we use conjunctions to connect two ideas together. เราใช้คำเชื่อมเพื่อที่จะเชื่อมสองความคิดเข้าด้วยกันนะคะ ตัวอย่างคำว่า and ก็คือ I like skiing and ice skating ชอบทั้งสองอย่างเลย เลือกไม่ถูกนะคะ
And links ideas that go together. I like skiing and ice skating.
Ah, just like the example. And we use to link the ideas that go together. เราใช้คำว่า and เพื่อที่จะเชื่อมความคิดเห็นที่มันไปด้วยกัน เช่น I like skiing and ice skating. ชอบทั้งสองอย่างเลย
She opened the tap and washed her hands.
She opened the tap, opened the tap and washed her hands นะคะ เมื่อ open the tap ในที่นี้แล้วก็คือเปิดก๊อกน้ำใช่ไหมคะ and wash her hands แล้วก็ล้างมือเลย โอเค
The dog barked and the cat ran away.
อ่าคำว่า the tap เมื่อสักครู่นี้คุณครูเขียนคำแปลให้อยู่นะคะ ก็คือก๊อกน้ำลูก and wash her hands ก็คือล้างมือนั่นเองเนาะ ต่อไปเขาบอกว่า the dog barked ดูซิว่า bark ก็คือเห่าไปแล้วเนาะ ได้เห่า และ the cat ran away เมื่อหมามันเห่าเจ้าแมวก็วิ่งหนีไปเลยเห็นไหมคะ เราใช้ and เพื่อที่จะลิงก์ไอเดียที่มันไปด้วยกันได้นะ เป็นไปในแนวทางเดียวกัน ก็คือใช้คำว่าและนั่นเองเนาะลูก ต่อไปค่ะ
But links ideas that are different.
อืม เราใช้ but
The food is delicious, but expensive.
Whoa, okay. We use but to link the ideas that are different. เราเอามาเชื่อมความคิดที่มันต่างกันเลย totally different ต่างกันอย่างสิ้นเชิง เช่น the food is delicious but expensive. อร่อยแต่แพงอ่ะ ใช่ไหม มันก็อร่อยนะ แต่มันแพงแบบนี้นะคะ
We made a snowman, but it melted.
อืม Okay, that's good idea. We made a snowman. Do you want to build a snowman? ก็คือตุ๊กตาหิมะนั่นเองใช่ไหมลูก But it's melted. อันนี้ตุ๊กตาหิมะนะนี่ไม่ใช่ลูกเจี๊ยบนะ แต่มัน melted ก็คือมันละลาย เราได้ทำมันแล้วนะ แต่ว่ามันละลายนะคะ เมื่อสักครู่นี้คำว่า delicious แปลว่าอร่อยนะลูก แต่มันแพงอ่ะนะ โอเค นี่ก็คือเป็นสองไอเดียที่มันขัดแย้งกันนะคะ แต่ว่าเราต้องการเอามาอยู่ในประโยคเดียวกันนั่นเองนะ
Joe was hungry, but the cafe was closed.
อืม แย่ไปอีกนะคะ Joe was hungry หิวอ่ะ แต่ the cafe was closed แต่ว่าร้านอ่ะปิดนะคะ ก็เลยจะได้กินไหมล่ะ ใช่ไหม ก็เอามาใช้เชื่อมข้อความนะ ไอเดียที่มัน contrast มันขัดแย้ง มัน different กันนะคะ โอเค ไปต่อเลยจ้า
Page ninety-five.
โอเคค่ะ We have learned uh, about the word conjunction word คำว่า
Grammar.
and นะคะ อันนี้ทวนเนาะ แล้วก็คำว่า but นะคะ and ก็คือเชื่อม link the ideas that go together ที่มันไปด้วยกันนะ แต่ว่า but ใช้กับไอเดียที่มัน contrast ที่มัน different to each other นะคะ โอเค so for this picture now it's your turn guys. You please look at the pictures and make sentences using and and but นะคะ สองภาพนี้คุณครูดาให้มาแล้วเราลองมาช่วยกันแต่งประโยคซิว่า and ในภาพแรก maybe it's happening at the zoo แล้วก็ but ในภาพที่สองนะคะ เกิดอะไรขึ้นอืม tick tock tick tock I give you thirty seconds. Let's see. For example, the first one, I go to the zoo and I see lots of animals ใช่ไหมคะ ฉันไปที่สวนสัตว์ อ่า ลองมาดูนะตัวอย่างประโยคนะลูก ที่เราสามารถใช้ได้นะคะ I went ก็แล้วกันนะ ไปมาแล้วนะคะ I went to the zoo.
And ข้างหน้าแปลว่าไปที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมลูก ข้างหลังก็ต้องแปลว่าเห็นที่ได้เจอมาแล้วเหมือนกันนะ And I saw a lot of animals นะเจอสัตว์เยอะแยะเลยแบบนี้นะคะ พอเราได้เรียนแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เด็กจะได้ฝึก writing ด้วยเนาะโอเคค่ะคำว่า but จะใช้ว่าอย่างไรดี อันนี้ก็เป็นความคิดของคุณแม่ว่า เออ ดูภาพแล้วว่าเป็นยังไงดีนะ อืม ไปช้อปปิ้งไหมแต่ฝนตกแบบนี้ไหมคะ อ่า ลองดูซิลูก My mom ไม่มีผิดนะลูกเด็กๆ ฝึกแต่งได้เลยนะคะ went shopping แล้วแต่ว่าเราอยากจะใช้ช่วงเวลาไหนเนาะ อันนี้คุณครูดาเล่นกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วคุณครูดาก็ใช้ past tense นะคะ แต่ฝนดันตกอ่ะลูก but it was rain but it was raining อ่า เราจะบอกว่าแม่ไปช้อปปิ้งใช่ไหม แล้วก็ฝนน่ะมันก็ตกอาจจะใส่คำขยายเพิ่มเติมเช่น so hard really hard หรือว่า cat and dogs ฝนตกหนักมากแม่แบบนี้นะคะ โอเค เอาละค่ะ จากนั้นเราไปดูกันต่อเลยนะเราก็จะฝาก exercise ไว้ให้กับเด็กๆนะลูก For this page you please read this is kind of grammar but it's grammar in context นะคะ ก็เป็นไวยากรณ์ที่เราใช้จริงในชีวิตประจำวันเนาะ เด็กๆลองดูนะคะ I like swimming ตัวอย่างใช่ไหมลูก and badminton ฉันชอบว่ายน้ำแล้วก็ชอบแบดด้วยนะคะ ข้อความมันเป็นยังไงลูก go together มันไปด้วยกันนะคะ แต่ถ้าเราใช้ but ข้อความมันจะ different from each other แตกต่างกันเนาะ โอเค I like winter dot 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 I don't like summer ชอบ winter อ่ะ เห็นไหมอ่ะดูนะ แต่ไม่ชอบ summer เนาะอไม่ชอบเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นแต่ใช่ไหมลูก เราก็จะใช้ but แบบนี้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ so this page I would like to give you two minutes to do these exercises and we will give you the answer. Okay, let's see. Take your time. You can pause the video here and then watch it again นะคะ เด็กๆ pause วิดีโออยู่ที่ตรงนี้ก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคุณครูดาจะเฉลยว่ายังไง อ่ะ pause ปุ๊บ Okay I'm back กดต่อได้เลยนะคะ The bus stops รถหยุด จุดๆ we get off แล้วพวกเราก็ลงรถใช่ไหมลูกคำว่า get on แปลว่าขึ้นรถนะคะ get off ใช้ในการลงจากรถที่เราโดยสารอยู่นะลูก อ่า we get off ก็คือลงรถนั่นเอง เราได้เรียนรู้คำศัพท์เยอะแยะมากมายเลยเนาะลูก รถหยุดแล้วพวกเราก็ลงรถใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหยุดแล้วลงเนาะ ไม่ใช่หยุดแต่ลงรถแบบนี้ ความหมายมันก็ไปด้วยกัน ดูให้มันไปด้วยกันให้ได้นะคะ ต่อไป number four ค่ะ The food is delicious อาหารอร่อยอ่ะ ดีงามใช่ไหมพูดถึงดี จุดๆ we are not hungry we are not hungry อาหารอร่อย เราไม่หิว อาหารอร่อยและเราไม่หิว อาหารอร่อยแต่เราไม่หิว อ่า ลองดูซิว่าไหนมัน make sense ใช่ไหมลูก The food is delicious but we are not hungry. Good job. Number five ค่ะ It was hot. อากาศร้อนเชียวนะ I wanted to go indoors. คำว่า indoor ในที่นี้ก็คือในอาคารนั่นเองนะลูก เข้ามาข้างในเนาะ เพราะฉะนั้นอากาศร้อน ฉันต้องการเข้าข้างใน อ่า มันคืออะไรลูก มัน contrast กันหรือว่ามัน go together นะคะ The way the uh, it was hot and I wanted to go indoors นะ อากาศร้อนเราก็เลยอยากเข้าไปข้างใน ต่อไปค่ะ We will stay home. เราจะพักอยู่ที่บ้าน Cook dinner อยู่บ้านทำอาหารเย็น อ่า So we will stay home and cook dinner. Good job. Number seven. Larry wanted to play. อยากจะเล่น Wendy was busy. คนหนึ่งอยากเล่น อีกคนหนึ่งยุ่งอยู่ เออ busy ก็คือยุ่งนะคะ ยุ่งไม่ใช่แบบ อย่ามายุ่งแบบนี้เนาะ แต่มันคือการแบบงานยุ่งวุ่นวายอยู่อะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นลูก คนหนึ่งอยากเล่น แต่ใช่ไหมคะ but Wendy was busy อีกคนหนึ่งยุ่งอยู่ก็เลยอาจจะอดถ้ามีประโยคต่อไปใช่ไหมคะ Paul loves Christmas. Paul ชอบ Christmas dot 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 Halloween เนื้อหามันเป็นยังไงลูก Go together ใช่ไหม And Halloween. Number nine. It was a cold it was a cold dot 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 rainy day. มันคือวันที่อากาศเย็นฝนตก มัน contrast กันหรือมัน go together ลูก Go together เนาะ And rainy day. Okay. And the last one, Dad sat down on the sofa. คุณพ่อนั่งอยู่บนโซฟา and feel อ่าป้ายคุณครูดาบังนะลูกคำนี้คือคำว่า asleep นะคะ เด็กๆรู้จักคำว่า sleep แปลว่าเอ่อนอนใช่ไหมลูก feel asleep ก็คือง่วงนอนก็คือ feel sleepy นั่นเองนะคะ same word same meaning นะ คุณพ่อนั่งอยู่บนโซฟา แล้วก็ง่วงนอนใช่ไหมลูก should be and เนาะ and feel asleep นะคะ ตรงนี้ลูกก็คือเด็กๆอ่ะ You read it in your own word, you translate it in your own word, and then you choose the word that makes sense นะคะ ให้เลือกคำที่มันแบบมันใช่อะมัน make sense ความหมายมันไปในทางเดียวกันหรือว่ามันขัดแย้งกันตรงนี้เด็กๆต้องดูนะคะ ส่วนข้อนี้ลูก อ่า หน้านี้เลย เขาบอกว่า what comes after and or but นะคะ ตรงนี้ไม่ได้ให้เด็กๆเลือก and หรือว่า but แล้วนะลูก เขามีให้หนูแล้วนะคะ มี and มี but มาให้เรียบร้อยแล้ว Things that you need to do, you have to look and complete the sentences. Make sure you use the correct tense นะคะ เด็กๆดูนะลูกเขาบอกว่าให้เราอ่ะดูซิเติมประโยคให้สมบูรณ์ แต่ให้เรา make sure ด้วยนะว่าเราใช้ tense ที่ถูกต้อง ถูกต้องยังไงอ่ะลูก มันก็คือจะต้องไปในทางเดียวกันใช่ไหมคะ ถ้าข้างหน้าเป็น I like ธรรมดาเนาะ เราจะให้เป็น present simple คุณให้เป็น P R ก็แล้วกันนะ ส่วนอันนี้เติม ed ก็เป็น past P S แบบนี้เนาะลูก อ่า ate เป็น past แบบนี้นะลูก ข้างหลังก็ต้องไปในทางเดียวกันด้วยนะลูก Want to go เป็น present ปัจจุบันกับอดีตนั่นเองนะลูก going เนาะก็เป็น present เอ่อปัจจุบันเนาะลูก แล้วก็ went เป็น past นะคะ โอเค ลองมาดูลูก จากรูปภาพที่เขาให้ you just like use the picture and make your own sentences, okay? I like English and <laughs> oh, what is this? If you see this sign, do you think what subject is that? All right, I give you one minute. You can pause this video and then come back again. Three, two, one, pause. Okay, do your exercises. Okay, one minute later, start. เอาละค่ะ กลับมาแล้วนะคะ I like English and มีบวกลบคูณหารแบบนี้ใช่ไหมลูก ก็คือ math สิคะ โอเคค่ะ ข้อต่อไปลูกจ๋า Wendy wanted to buy a star. Wendy อยากไปซื้อดาวใช่ไหมลูกจากเรื่องที่เราอ่าน but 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 อ่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นลูก ขายหมดใช่ไหมเด็กๆจำคำว่าขายหมดได้ใช่ไหมลูก อ่า ขายหมดก็คือ sold out อ่า เราก็จะใช้ว่า ขออภัยนะลูกคำที่เป็นอยู่ในประโยคต้องเป็นตัวเล็กเนาะ But it was sold out แต่มันขายหมดแล้วอะเกลี้ยงอะเนาะ ต่อไป number three ค่ะ At the party we ate pizza. เรากินพิซซ่ากันไปที่งานปาร์ตี้ and โอ้โห สิ่งนี้เด็กๆรู้จักดีนะคะ เราจะเรียกว่า fries ก็ได้เนาะ F R I E S นะคะ หรือเป็นคำเต็มของเขาก็คือ French fries อเมริกันเรียก fries นะคะ คนไทยเรียก French fries เอ่ออังกฤษเรียกว่า chips เนาะสิ่งนี้นะลูก หนูจะสามารถใส่คำว่า chips ได้ถ้าอยู่ประเทศอังกฤษนะคะคุณครูเคยพูดไปหลายรอบมาก เพราะว่า fries ในประเทศอังกฤษก็คือ French fry เอ่อในประเทศอเมริกันคือ French fries เรียก fries อังกฤษเรียก chips แต่ถ้าคำว่า chips อยู่ประเทศอเมริกา เขาจะเอาเลขนมแบบที่เป็นมันฝรั่งทอดกรอบมาให้หนู ถ้าหนูอยู่อังกฤษอยากกินมันฝรั่งทอดกรอบหนูต้องพูดว่า crisps เออ แบบเยอะแยะมากมายคำศัพท์นะลูก ต่อไป number four ค่ะ They went to go outside พวกเขาอะออกไปข้างนอก but but พวกเขาออกไปข้างนอกแต่ เป็นยังไงลูกจ๋าฝนตกใช่ไหมคะ It was คุณครูเขียนตัวใหญ่อีกแล้วลูกต้องเขียนตัวเล็กนะคะ แต่ฝนมันตกลูก ฝนตกว่าไงคะ
Excuse me, boss, you have a text message.
Raining ใช่ไหมลูก อ่า พวกเขาอะอยากจะออกไปข้างนอกแต่ฝนมันตก ต่อไปลูก Dad is going to work พ่อจะไปทำงาน but เอ้า มีกุญแจมาให้หนึ่งอันเอายังไงดีอะลูก Dad is going to work but ทำไมกับกุญแจเดียลูก แต่ทำไมลูก ทำไมกับกุญแจดีคะ Dad is going to work but he he อะไรดีอะกับกุญแจลูก he he lost ดีไหม ลืมทำกุญแจหายเหรอ เออ he lost his key ซะงั้นเลยจะออกไปทำงานอ่ะ ก็ล็อกบ้านไม่ได้สิ ใช่ไหม ความหมาย contrast กันลูกแล้วข้อสุดท้ายค่ะ Angie went to the shop Angie ไปที่ร้าน and ฮ่ามีเค้กด้วย เด็กๆก็แล้วแต่จะแต่งเลยนะลูกว่าไปกินเค้กไปซื้อเค้กไปทำอะไรกับเค้กเด็กไปขายเค้กเหรอ อ่าแล้วแต่เลยนะลูก so I would like to write เขียนว่าไปซื้อเค้กก็แล้วกันเนาะ Angie went to the shop and bought B O U G H T bought the cake แล้วก็ซื้อเค้กกลับมากินที่บ้านอร่อยกว่าเนอะลูกกินให้หมดไปเลยอ่าโอเคค่ะ So this will be your exercise for today. I have already give you the answer, so please do review and do the homework. You read this page. เลือกเลยนะลูกว่า you will read the first exercises ten items or this exercise six items แล้วแต่เลยว่าจะเลือกอ่าน สิบ ข้อหรือว่า หก ข้อแล้วก็ทำส่งคุณครูดาได้เลยนะคะ Alright, so that's all for today. Hope you guys enjoy my class and we will see you again next time. Bye. Have a wonderful day.